เดี๋ยวเขาพุ่นละจังสิกิน
อืม
แม่เราของว่างกันเนาะ
ปลูกไว้คนมากิน ยายนางสับเอาหน่อข่า ข่าอยู่นาเจ้าของเด้ค่ะพี่น้องบ่แม่นข่าที่อั่น ข่าป่าอยู่นาเจ้าของจ้า บ่แม่นข่าผู้อื่นเด้บ่ได้ลักเด้อค่ะพี่น้องนี่ <laughs> ภาสิว่ามาลัก <laughs> บ่ได้ลักค่ะมาเก็บเห็ดก็เก็บอันนาเจ้าของหน่อไม้ก็อยู่นาเจ้าของข่าก็อยู่นาเจ้าของหมดเนาะค่ะพี่น้องมันมันบ่อึดเนาะ นามันทงกว้างมันก็เป็นป่าไปนำแหม มันก็หลายอย่าง อืม อืมหน่อข่ากำลังแดงจึ่งครึ่งขึ้น อืม เอาไปต้มกินกับ อันปลาแดกบองก็สิแซ่บ
ตำบักม่วง
ตำบักม่วงนำ เอาบักม่วงมันเมือนำแหน่ เอาไว้พี่น้องก็สิมาเอา อืม พี่น้องเขายังมานาทุกมื้อ มีแต่คนมาลักเด้อค่ะพี่น้อง อันของต่างๆอยู่นานี่ เพราะว่าบ่ได้ล้อมรั้วล้อมฮาวเนาะค่ะ บักม่วงคนก็มาลักบักฮุ่งคนก็มาลักข่าเคยอิหยังมีอยู่นา เจ้าของหลายค่ะพี่น้อง เจ้าของหลายหลาย บ่ยั่งดอกเหลือเหลือคนลักเจ้าของอีหลีจังได้กิน <laughs> แม่หน่อข่าป่านี่แม่มึงเนี่ยแดงจึ้งครึงอยู่ พุ่น ขึ้นสาบลาบอยู่พุ่นพี่น้องไปตาสะออนแท้ อืม พุ่นพี่ทางพี่แห่งหลายยายนางพุ่น หน่อข่าแดงจึงครึงอยู่พุ่น ถืกฝนไหมพุ่นน่ะ สาบลาบอยู่พุ่น อ่ะ มา ขุดเอาเมื่อต้ม ต้มห่อนๆกับปลาแดกบองกับตำบักหุ่งกับอันแกงเห็ดใส่หน่อไม้นั่นล่ะพี่น้อง อ้าบักม่วง ม่วงต้นนี่กระดกอยู่ได้เนาะมันโลน นั่นบักม่วงเอาบักม่วงมาตำนำแม่โลนบักหลายหนึ่งไงนาง พุ่นน่ะ มันโลนหรือมันจังใดนี่คือหลายแท้ ม่วงใหญ่เด้นี่พุ่นน่ะ อือ แสดงว่าลมพายุหมู่บ้านนี่เด้นี่ พุ่นน่ะขาดเป็นปุ่มเป็นโงนลงพุ่น หลายเลย บักหลายหน่วยเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดกอยู่เด้ค่ะพี่น้องพุ่นซ่องขึ้นไป โอ้เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่หั่นน่ะ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่บักม่วงแม่ดกคักคุณ อืมส่องเห็นตะเว้นส่องตาสิบ่ค่อยเห็นหุงปานใด เอาบักม่วงไปใส่อันกระตาก่อน นี่สิได้ตำบักม่วงนี่ล่ะกับต้มข่า เนาะหมานทุกอย่างอยู่มื้อนี้หมานเนาะค่ะ <laughs> หมานทุกอย่างเห็ดก็หมาน หน่อไม้ก็
หาอยู่หากินเนาะ
หน่อไม้ก็ได้ อยู่
หาอยู่หากิน
อันนี้คือ วิถีบ้านบ้านชีวิต คนอีสานหาอยู่หากินแบบบ้านบ้านบ้าน มีหยังก็กินอันนั้น ประหยัดไปหลายเติบเด้ โอ้ยหน่อข่าแดงจึ่งครึ่งเป็นตาแซ่บแท้ ไปใส่กระตานั่นใส่กระตาข่อย
มาพ่อบ่
อืม
ไปหาคนกินมื้อรุ่นได้ไหม
อืม เอาพอแล้วล่ะ มันหลายแล้ว ถ่ายพี่น้องมาก้นน้ำพี่น้องแฮงหลาย เจ้าของหลาย
ก็ทำว่า